ช่วงนี้ยาไอซ์ระบาดหนักเรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องใส่ซองพลาสติกใสแบบนี้ราคาซองละ สามร้อยถึงห้าร้อย บาทเสพได้หนึ่งครั้งคุณผู้ค้าเขาทำมาแบบพอดีคำเพื่อสนองความต้องการของนักเสพทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่ได้ชื่นใจกับรสชาติของยาไอซ์กันแบบทั่วถึงบางเจ้ายังมีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมสำหรับลูกค้าที่ชวนเพื่อนฝูงมาเสพมาซื้อแหมทำยังกับธุรกิจขายตรงยังไงยังงั้นรับสมาชิกใหม่มีทั้งหัวลายดาวลายพอโดนจับใส่กุญแจมือก็นั่งหน้าจ๋อยแบบนี้แหละครับ แต่ที่เห็นแล้วต้องบอกว่าอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนอย่างเราเราท่านๆก็พฤติกรรมเสพก่อนขับอย่างคุณพี่ท่านนี้ไงล่ะครับ ขนาดเมาแล้วขับก็นับว่าอันตรายมากแล้วแต่นี่เล่นเสพยาไอซ์แล้วมาขับรถ มันอันตรายมากกว่าไหมล่ะครับและถ้าเกิดหลอนขึ้นมาอีกล่ะก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เจ้าหน้าที่เรียกตรวจค้นรถตู้สีดำคันนี้เจอยาไอซ์สองซองเล็กพร้อมอุปกรณ์การเสพยาไอซ์แบบมีหลอดปรับเปลี่ยนขนาดได้เห็นแบบนี้แล้วต้องยกให้เป็นนักเสพตัวจริงเจ้าตัวยอมรับว่าเพิ่งเสพยาไอซ์ไปหนึ่งซองก่อนขับรถออกไปรับเจ้าของบริษัท เสพก่อนขับแบบนี้รับรองมีเสียว โชคยังดีที่ไม่ไปเฉี่ยวชนใครให้เกิดบาดเจ็บหรือเสียหาย พฤติกรรมแบบนี้ขอบอกเลยว่าห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดสุดท้ายก็ต้องถูกใส่กุญแจมือไปโรงพักเพื่อฤทธิ์ยาที่เพิ่งเสพไปจะส่างลงมาบ้าง นับวันคนที่ใช้ยาเสพติดแล้วออกมาขับรถบนท้องถนนยิ่งมีมากขึ้นทุกวันนี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นว่ายาเสพติดหาได้ง่ายจริงๆถ้ายังไม่มีความจริงใจในการปราบปรามนับวันจะยิ่งหาง่ายซื้อง่ายขายคล่องขึ้นทุกวันใครที่รับผิดชอบในการปราบปรามก็ต้องจริงใจที่จะปราบปรามกันนะครับเพื่ออนาคตของลูกหลานจะได้ปลอดยาเสพติดเราทีมงานอย่าทำจะเป็นกำลังใจให้เคารพกฎรักระเบียบมีวินัยประเทศไทยเจริญ ท่านสามารถร้องเรียนผู้ทำผิดได้ที่ธานินสามสีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ หก สอง สี่ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด หก หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หก หรือที่อีเมลอย่าทำทีวี แอท จีเมล ดอท คอม และที่ Facebook slash อย่าทำทีวี